ฮัลโหลเมียซังกระผม MightyBallX ยูทูบเบอร์คนเดิมจะขอมอบความสุขให้กับทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมในรายการ Mighty Review นะครับ โดยใน episode นี้ผมขอรีวิว Ling Dong Miniso Dynamic Hero Ultraman Z Alpha Edge ก็นี่ก็คือสินค้าเอ่อจากบริษัท Ling Dong นะครับ เป็นบริษัทจากจีนนะที่ผลิตสินค้าเอ่อ Ultraman ในประเทศจีนนะนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นสินค้าที่ขายใน Miniso นะครับ เป็นซีรีส์เอ่อ Dynamic Hero ซึ่งเป็นเป็นเอ่อ Action Figure ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งนะความสูงกล่องมันจะอยู่ที่ประมาณน่ะเนี่ยรวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ แต่ตัวหุ่นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นะครับ สิบสอง เซนนะ ผมยังไม่แกะมาเล่นเลย ก็ตัวนี้ผมไปเห็นที่ Miniso นะ แล้วตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี ตัวนี้ผมเลยซื้อมานะครับ ก็นี่ก็คือหน้ากล่องนะครับ เป็น เป็นแบบ Windows นะ ข้างบนมีชื่อ Ultraman นะครับ เป็นชื่อซีรีส์ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นพวกมอกนะ ซึ่งจะร้าน Miniso ปิดเอาไว้ เป็นพลาสติก เอ่อ Plastic ABS PVC นะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า แต่ผมได้มาในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่น ข้างๆจะเป็นรูป Ultraman เอ่อ Ultraman Z Alpha Edge นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน ด้านหลังนี่ก็จะบอกว่ามันตอนนี้ยังเพิ่งเป็นซีซั่นแรกนะ เป็นเหมือนเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีซีรีส์นี้มี สี่ ตัวก็คือมีทีก้า มัลติไท ทิกเกอร์ มัลติไท Ultraman Z Alpha Edge แล้วก็เด็กเกอร์แฟตไทนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยนะ เดี๋ยวผมขอแกะจากข้างล่างนี้เลยนะ แกะ ตอนนี้มัน มันยังบังอยู่ เป็นสติกเกอร์ร้านที่ปิดทับหมอกอจีนเอาไว้นะครับ แกะยากจังเว้ย ชึบ อ๋อ เป็นกล่องนี้เนาะ โอเค ปึ๊บ มาในถาดพลาสติกข้างหลังมีฐานด้วยเว้ย ของที่ได้มาจะมีฐานด้วย โอ้ ดี ดี ดีเหมือนกันนะเนี่ย เป็นฐานหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งน่าจะต่อกันไม่ได้ มีภาษาจีนกำกับว่า Ultraman ด้วยนะครับ แกะกล่อง โอเค บุญมัน ตรงได้เลย เหมือนฟิกเกอร์จีน เหมือนฟิกเกอร์ตามตลาดนัดเลยพูดตรงๆตรงนี้ อุ้ยมือหลุด มือเล็กมากเลยนะครับ กลัวลูกหายมากเลย เดี๋ยว อ่า เป็น ball joint นะ อ่า วิ ขาบิดบิดเบี้ยว เฮ้ย ก็ detail ถือว่าก็เขา ก็ไม่ได้แย่นะ เทียบกับราคาแล้ว จุดขยับก็ มีเยอะนะ เป็นฟิกเกอร์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่ง อยู่ความสูงอยู่ที่ประมาณเออ สิบเซนครึ่งนะครับ เทียบแล้วก็ประมาณบล็อกคีนะครับ บล็อกคีอันนี้น่าจะ Galaxy Version นะ ผมไม่แน่ใจ ผมซื้อมาจากจีน เออซื้อสมัยตอนอยู่จีนก็นานแล้วล่ะ ก็ของที่แถมให้มาอีกก็จะมีมือนะครับ เป็นมือแบร์แล้วก็อาวุธเออ อุลตร้าแซสแลนแอโร่นะครับ ก็จุดขยับก็จะมีหัวนะครับ เป็น ball joint หมุนได้ แขนยกได้นะครับ กางแขนได้ ไม่มี อ๋อ มี bicep งอข้อศอกได้นะครับ มือหมุนเพราะเป็น ball joint นะครับ หมุนเอวได้นะครับ ขายกได้ กางได้ เข่างอได้ เท้าเป็น ball joint หมุนได้นะครับ ด้านหลังก็จะโล่งๆหน่อยนะ มีแขนที่ลงสีมานะ ก็ รู้ว่าไม่แย่ แต่ไปตรงนี้ผมมันดูเป็นบิ่นวะ โอเค เดี๋ยวผมหยิบ อุลตร้าแซสเลนแอโร่มานะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นใสนะ มันจะมืดๆแฮะ ไฟดูมืดขออภัยนะครับ เอาล่ะ กดตรงนี้เสียบได้ตรงๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะทำท่าแบบในรูปนี้ได้หรือเปล่านะ ไม่ลองไม่รู้ ก็น่าจะทำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมถือให้มันปกตินั่นแหละ เสียบปุ๊บ อ่า แต่ถ้าดูจากรูปนี้น่าจะทำได้ เดี๋ยวผมขอทำตามรูปนี้แล้วกันนะ แต่ผมอึ้งนะที่มันแถมฐานให้ในราคาแบบนี้นะ จุดเดี๋ยวเสียบก่อน เดี๋ยวเสียบใส่ฐานแล้วผมจะมาสรุปให้ฟังนะว่าเป็นยังไง งอเข่าแล้วมันจะบิ่น งอศอกแล้วบิ่นแฮะ เดี๋ยวผมถือมัน เดี๋ยวผมไม่ใส่แล้วกัน จะทำ เดี๋ยวทำท่าแบบ หน้ากล่องดีกว่า หน้าท่านี้ พูดเลย ผมมีแซที่ทำท่าเนี่ย ร่างเนี้ยทำท่า ท่า ท่าเนี้ยสองอันแล้วนะ อันนี้จะเป็นตัวที่สองนะ ต่อจากไอเนี้ย เออ แซดีทอยอ่ะ จงตงอ่ะ หลีท่านี้ไม่ได้จริงๆเลย ขออนุญาตแกะมือก่อนนะครับ มือ มือแบนะ ซึ่งถามว่า detail ดีไหมก็ดีใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ ในกล่อง ใส่กล่องไว้ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ตั้งกล่องไว้ แล้วก็ ฐานมันจะมีรูเหลี่ยมๆนะครับ ตั้งไว้ มันมีจุด มี มีรูไว้เสียบอยู่ ปุ๊บ มือนี่หลุดง่ายเนาะ ขออนุญาตเสียบมือก่อนนะครับ จิ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เอาไปยืนขำๆได้นะ ตัวนี้ราคามันไม่ได้ แพงอะไรมากนะ แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทในมินิโซ ถ้าเจอโปรดีๆก็อาจจะได้ต่ำกว่าร้อยนะครับ แบบของผม ก็สรุปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานเอ่อ สะสมเหมาะสำหรับสะสมนะครับ แล้วก็พื้นที่แบบคนมีพื้นที่กระทัดรัดแล้วก็งบน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเก็บได้นะ เอามาเก็บตั้งโชว์หน้าโต๊ะคอมได้นะครับ สวยๆดี ก็ถ้าตัวนี้ผมให้คะแนนนะ สิบห้า ผมจะให้ที่เอ่อ สิบสาม แล้วกันหักในเรื่องของมือที่มันหลุดง่าย แล้วก็เอ่อทำท่านี้ไม่ได้อะ <laughs> ท่านี้ก็ทำยากลำบากเออ น่าเสียดาย ผมต้องมาทำท่าประจำนี้อีกแล้วซาดีทอยก็ทำเหมือนกัน โอ้โห โคตรแย่เลย ก็นี่ก็คือ Mighty Review ใน episode นี้นะครับ หากคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรกับสินค้าตัวนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่อยากพลาดผลงานใหม่ๆให้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ช่อง MightyBallX จะลงคลิปทุกวันพฤหัสเวลา สิบห้านาฬิกานะครับสำหรับผม MightyBallX ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ซาโยนารา